คุณบัตรเทวฤทธิ์ มณีฉายครับ สวัสดีครับคุณบัตรครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับและท่านผู้ชมครับ
ครับ คุณบัตรเคยมารายการเราแล้ว
ใช่ครับ
อ่า ตอนนั้นมึนๆอยู่เลยพอเพิ่ง
ตอนนั้นยังเหมือนยังไม่รับรองหรือเปล่าผม
เออพอเพิ่งเลือกเลือกกันเสร็จนะวันนั้น
ใช่ใช่ใช่มึนๆเพราะว่านอนน้อย <laughs> ครับผม
อ่า ครับ วันนี้นอนมาพอ
ก็ไม่ไม่พอเพราะว่ามันตื่นเช้าเป็นก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิตหน่อยปกติผมเป็นบรรณาธิการก็จะตื่นตื่นสายหน่อยเพราะว่าข่าวมันจะมาให้ให้ตรวจตอนตอนสายๆครับอืม
ครับ อ่า ครับ อืม ครับครับเชิญคุณบัสมาวันนี้เพราะว่าเขาโหวตเลือกประธานวุฒิสภาเสร็จสิ้นไปแล้วนะ
ใช่ เสร็จสิ้นไปแล้ว
ชื่อก็ได้ไปแล้ว
ก็ได้ท่านมงคลไปนะครับตามตามคาดนะฮะหรือมีใครคาดกว่ามีใครคาดกว่านั้นไหม
ครับ อ่าตามคาด อ่าไม่มี
ไม่มี <laughs> โอเค
ครับก็ก็ได้คุณมงคลสุรสัจจะไป
เออ ใช่ครับ
เข้าใจว่าแบบนี้คุณผู้ชมคือถ้าใครติดตามรายการเราตั้งแต่ช่วงต้นเก้าโมงเนี่ยก่อนที่จะจะมาโหวตกันเนี่ย
ครับ
มีการถกเถียง
อืม
มีการเสนอแนะกันเรื่องของเวลาในการแสดงวิสัยทัศน์นะครับว่าจะเป็นห้านาที
ใช่ ใช่ เจ็ดนาที
เจ็ดนาทีหรือไม่จำกัดอาจารย์นันทนาบอกแบบนั้น
หรือไม่ อ่า
คุณบัตรก็ลุกขึ้น
ครับผม
อ่า
ก็อย่างน้อยเนี่ยเราเป็นวุฒิสภาใช่ไหมฮะแล้วก็ตำแหน่งเนี้ยก็อยู่อย่างน้อย
ครับ
ไม่อย่างน้อยไม่มีอุบัติเหตุอะไรก็คือห้าปีใช่ไหมฮะ
โอ้ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับสสเนี่ยที่มีประธานหรือรองประธานนะครับเขาก็สี่ปีใช่ไหมฮะก็เราก็เลยเอาเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับว่าอ้าวเทียบกับสสก็ได้นะฮะตอนที่เลือกรองประธานคนที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ครับ
ระหว่างหมออ๋องกับคุณวิทยาแก้วภราดัย
อืม
ที่เป็นคุณวิโรจน์เปาอินเนี่ยที่เป็นรองประธานเอ้ยเป็นประธานชั่วคราวตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ให้เวลาในการแสดงวิสัยทัศน์เจ็ดนาที
อืม
ผมคิดว่าเจ็ดนาทีเนี่ยก็น่าจะเป็นหลักการที่น่าจะเพียงพอสำหรับการแสดงวิสัยทัศน์ก็เลยเสนอไปเพราะตอนแรกประธานเองเนี่ย
ครับ อืม
คุณ ยุทธนาเนี่ยฮะเสนอว่าห้านาที
ครับ อ๋อ
ผมก็เลยขออนุญาตทักท้วงเสนอเป็นอื่นว่าเจ็ดนาทีเปรียบเทียบกับ
อืม
เลือกรองประธานของสสที่มีการแสดงวิสัยทัศน์นะฮะ
ครับ
ทีนี้ ก็จะมีก็มีคนเสนอสวนเข้ามาว่าอ่ะห้านาทีก็พอแล้วถ้าเตรียมตัวมาแล้วก็อาจารย์นันทนาก็บอกว่าไม่จำกัดนะครับแต่สุดท้ายอาจารย์นันทนาก็ถอน
อา ครับ อืม
มติก็เหลือแค่เจ็ดกับห้านะครับซึ่งไอ้เจ็ดเนี่ยก็ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อปีที่แล้วนะฮะคุณหมออ๋องเนี่ยหกนาทีกว่าๆนะครับแล้วก็คุณวิทยาวิทยาเนี่ยสองนาทีกว่าๆดังนั้นมันเป็นหลักการันตีขั้นพื้นฐานว่าเออไม่ไม่เกินเจ็ดนะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเอาเข้าจริงแล้วก็คือ
ครับ ครับ อา ครับ
เวลาคนใช้เกิน
อืม
คือ
ประมาณหก
ตอน อ่าหลายๆคนก็คือหกอะไรเงี้ยครับก็คือใช้เกินนั้นก็เลยแบบเอ๊ะก็ตอนนั้นก็เป็นมติแล้วก็หลุดไปก็แพ้ไปก็กลายเป็นห้านาทีไม่เกินห้านาที
อา ครับ ครับ ก็สรุปก็คือได้ได้ห้า
ครับ
เออห้ากับเจ็ดนาทีบางคนบอกว่าโอ้โฮมันต่างกันแค่สองนาทีเองทำไมมันมันมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ
เออ ครับ อ๋อไม่ท่านผู้ชมอย่าตกใจนะครับมีคนมาล้วงไมค์
<chuckles>
ไม่ไม่มีเสียงอ๋อมัน โอเคได้ครับ บางทีนะท่านประธานไม่ได้ปิดไมค์ผมนะครับ
ครับ
แต่ว่าไมค์หลุดครับ
<laughs> คุณผู้ชมสบายๆนะครับผมก็ขออนุญาตพิมพ์ไลน์หาน้องทีมงานเพราะว่าพยายามจะติดต่อคุณหมอเปรมศักดิ์เอาไว้
ครับผม อาโอ้นี่คือแคนดิเดตแคนดิเดตประธาน
ลง่มาคุยต่อจากคุณ อ่ะแกโอเคใช่ไหมแกจะลงมาตอนกี่โมง
แกกำลังลงมา
กำลังเลยใช่ไหมแต่แกต้องรอนะ
กำลัง นะฮะ ครับ
<laughs> ก็คุยกับคุณบัง
รอมาทีหลังรอก่อน
หรือว่าอาจจะมาด้วยกัน
<laughs> เออ
ก็ได้นะ
ได้ได้ได้เลยแก
คุณก็คุยกับ
นั่งตรงนี้ก็ได้นะฮะ
คุณก็คุยกับเขาได้
คุยได้สิครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ครับสวพันธุ์ใหม่เอาเมื่อกี้เราถึงไหนแล้วหลุดหลุดไปเลย
ทีนี้ ครับใช่ใช่ถ้าท่านท่านผู้ชมถ้าหากว่าเอ่อชอบคอนเทนต์นี้ก็ช่วยแชร์ด้วยนะกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ดูหน่อยว่าคนคนออกไปหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเคครับ
เราเล่นนะครับขอบพระคุณวันนี้ที่มารายการก็
ครับ ได้
แบบนี้ครับห้ากับเจ็ดนาทีต่างกันตรงไหนเมื่อสักครู่ผมคุยกับอาจารย์ธนพรอาจารย์ยุทธพรนักวิชาการนะเขาบอกว่าคุณมงคลไม่ค่อยอยากพูดเยอะ
อ่าใช่ใช่
เป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ก็ก็เป็นไปได้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะต้องเรียนท่านผู้ชมแล้วก็คุณเอ่อ ดุจดาวคุณอภิสิทธิ์คุณเก่งนะครับ
คุณเก่ง เขาชอบเรียกชื่อจริงผม
ผมชอบจะจำนามสกุลนะครับ
ครับ
คือเป้าของเราเนี่ยวันนี้นะฮะเอาเข้าจริงก็คือเรารู้แหละว่าเสียงเราอาจจะสู้ไม่ได้แต่เราจะขอฝาก
ครับ อ่า
ฝากเวิร์ดฝากข้อความฝากความหวังฝากความนโยบายหรือว่าวิสัยทัศน์ไว้ที่ประชุมสภาแห่งนี้
ครับ
นะฮะถึงที่สุดแล้วเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยความหวังหรือความคาดหวังของเราเนี่ยผ่านอาจารย์นันทนาอาจารย์แลหรือว่าคุณอังคณาก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
ผมคิดว่ามันจะเป็นการถูกบันทึก
อืม
ถูกบันทึกในฐานะรายงานการประชุม
ครับ
และถูกบันทึกในในความทรงจำของเพื่อนสมาชิกและถูกบันทึกในความทรงจำของคนที่ดำรงตำแหน่งจริงๆว่าเราอ่ะแม้ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยแต่เราก็มีความหวังว่าสภาแห่งนี้จะไม่ปัดตกหรือปัดทิ้งข้อเรียกร้องหรือว่าญัตติอะไรต่างๆที่เราจะนำเสนอดังนั้น
อืม อืม ครับ อืม ครับ
คือโอเคละหลักการมันเสียงข้างมากที่จะควรจะไปนะฮะแต่ว่าเสียงข้างมากมันต้องเคารพเสียงส่วนน้อยนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ครับ
winner take all ไปซะทั้งหมดนะฮะผมคิดว่าสภามันต้องเป็นที่ที่สามารถที่จะรองรับ
อืม ครับ
ความหวังความฝันหรือว่าเจตจำนงของประชาชนหรือว่าของกลุ่มคนทุกกลุ่มได้ครับ
โอ้ครับครับครับไม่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 ได้เกินคาดถูกไหมไม่มีใครคาดเป็นอื่นเนาะวันนี้เนาะ
ก็ก็วิสัยทัศน์ก็เป็นอย่างนั้น มันมีใครค่าเป็นอื่นไหมฮะ
<laughs> แต่แบบนี้แบบนี้ไปดูคะแนนหน่อยทีมงานอาจจะเอาคะแนนขึ้นมาดูคือวันนี้ผมเช็คไอ้เขาเรียกว่าพาดหัวข่าว
ครับ ครับ พาดหัวข่าว
เออเขาบอกว่าสวพันธุ์ใหม่
เสียงแตก
เสียเสียงแตกจริ่งไหม
อา คือต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าเอ่อในเขาก็เข้าใจแหละว่าด้วยความที่เราไม่ได้มีอะไรร้อยลัด
ครับ
เอ่อเรามีเพียงแค่จุดยืนที่เรามีความมีความหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะฮะว่าอยากจะให้ขับเคลื่อนสภาเป็นแบบนั้นแบบนี้นะฮะดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรามาคอมมิตกันแค่นี้แล้วก็มารวมกันเป็นกลุ่มแล้วก็เอ่อมันไม่ได้หมายว่าคุณมารวมแล้วคุณจะแบบว่าจะ
อืม ครับ ครับ
ไปเป็นอื่นไม่ได้จะไปเลือกคนอื่นไม่ได้อันนี้มันเราไม่มีไม่มีไม่มีตรงนั้นดังนั้น
ครับ อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาก็จะ ไปโหวตในทางอื่นนะครับ
อา แต่ แต่ในทางการเมืองเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าแพ็กกันมันก็น่าจะแน่นสิ
ครับ
น่าจะ มันเป็นเรื่องที่น่าจะคิดเห็นตรงกันไปเสียทั้งหมดในการเลือกประธาน
อืม
เลือกรองประธานเนาะ แต่ว่าก็มีเสียงที่แตกต่างออกมา เรามองว่า เฮ้ย มันก็เป็นเสียงแตกได้ไหมอะ มันก็พูดได้ไหม?
ครับก็เราไม่มีพรรคเราไม่ได้มีพรรคการเมืองใช่ไหมฮะเราก็มีแค่อ่ะเราก็มีจุดยืน
ครับ อืม ครับ
อย่างนี้นะเราต้องการอย่างตอนแรกเราเป็นสวประชาชนใช่ไหมฮะมันอาจจะดูถูกมองว่าเป็นกลุ่มก้อนอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะเราก็เสนอแพลตฟอร์มใหม่ว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่แล้วก็มา
ครับ
create กันเลยว่าเออสวพันธุ์ใหม่เนี่ย
อืม
มันควรจะมีหน้าตายังไงจะจะต่างจากสวชุดก่อนหน้านี้อย่างไรอย่างเงี้ยเราก็ตกลงปรงใจว่าเห็นด้วยก็มาลงทีนี้ระหว่างทางเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่ามีคนโดนใจมากกว่าผมคิดว่าก็เป็นสิทธิของเขาเราไม่ได้มี
ครับ อา อา ครับ
commit ว่า
อืม
จะต้องมาอยู่นี่จะ
เออจะต้องลงอันนี้ไม่มี
ร่วมหัวจมท้าย ไม่ได้มีความเป็นสมาชิกพรรค
ไปโหวตแบบอื่นจะโดนลงโทษโดนประณาม
ไม่มีนายทะเบียนใช่ไม่มี
เอาผมถามจริงๆ มีกรุ๊ปไลน์กันไหม
แน่นอนครับมีมีแน่นอน
กรุ๊ปไลน์ว่าสวพันธุ์ใหม่
อ่าใช่สวพันธุ์ใหม่รับใช้ประชาชนใช่ครับ
อ่า อ่าเราจะไม่โกรธเขาใช่ไหม ถ้าเขาลงมติไม่ได้เหมือนแบบที่คุยกันไว้
ไม่ไม่จะไปโกรธเขาได้ยังไงใช่ไหมฮะเราก็แค่ยืนยันว่าเออเรามีแนวทางแบบนี้
อ่าอ่า ครับ
คุณมีแนวทางอื่นแล้วคุณไม่ได้มาตามแนวทางเราผมคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ
นะครับ
อ๋อน่าสน
เราไม่มีพรรคการเมืองก็แค่แบบเป็นแพลตฟอร์มเป็นกลุ่มไลน์เท่านั้นเอง
อ๋ออ๋อ ครับตอนนี้มีสักกี่คนครับ คุณบัตรว่าคำนิยามว่าสวพันธุ์ใหม่
ถ้าหากว่าเอ่อผมยังคิดว่านะแม้ว่าจำนวนมติวันนี้จะเป็นสิบเก้าที่เลือกอาจารย์นานาเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้เลือกเราเนี่ยจะไม่เป็นไม่เป็นแบบเราไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
คือบางคนอาจจะเอ่อติดเรื่องนี้แต่ว่าเห็นเรื่องอื่นเราก็คิดว่าเราก็ต้องโอบรับหรือว่าดึงเขาเข้าเข้ามาร่วมในอนาคตเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แมตช์นี้แมตช์เดียว
ครับ ครับ อืม
มันต้องทั้งทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมคุณเก่ง
ครับ อา
มันต้องดูทั้งทัวร์นาเมนต์ว่าทั้งทัวร์นาเมนต์ห้าปีเนี่ย
ห้าปี ครับ
เราจะมีแมตช์อื่นๆที่เราคิดว่าจะร่วมมือเขาได้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งกลุ่มใหญ่หนึ่งร้อย
อืม
พูดแล้วก็จะแสลงใจหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าท่านน่ะนะก็อาจจะร่วมกันในแมตช์อื่นก็ได้ผมคิดว่ามันไม่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเห็นเห็นต่างกันซะทั้งหมดผมคิดว่า
ห้าสิบเก้าคน ครับ
คีย์สำคัญหรือยุทธศาสตร์สำคัญจริงๆก็คือเราถือเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าบางเรื่องเนี่ยของกลุ่มใหญ่อย่างกลุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนเนี่ยก็มีบางบางประเด็นที่จะขับเคลื่อนเพียงแค่เราต้องทำงานหนักให้มากขึ้นเพื่อผลักดันหรือชงประเด็นให้เขาได้แสดงออกว่าเขาเห็นด้วยกับเราในประเด็นนั้น
อืม อืม ครับ อา เออ แบบนี้ครับ เขาวิเคราะห์กันว่า ประเด็นที่รู้สึกว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน และคิดเห็นตรงกัน
ครับ
สวพันธุ์ใหม่ สวสีนู้นสีนี้ก็อาจจะไปกันได้
ครับ
แต่ในเชิงโครงสร้าง
ครับ
เช่น เช่น อ่า แก้รัฐธรรมนูญไม่แน่นอน
อ่าคือผมคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่ยากอย่างยิ่งแน่นอนว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจได้ก็คือ
ครับ อืม
หนึ่งคือเอ่อตอนแรกบอกว่าเกินหนึ่งร้อยไปเนี่ยกลุ่มใหญ่เนี่ยเขามีเกินหนึ่งร้อยไปแล้วทำไมเขาต้องมีเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล่าสุดเป็นสำแดงผลเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยทำไมถึงขนาดนั้นมันเป็นการปิดตายว่าเกมของการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมมันต้องได้หนึ่งในสามของวุฒิสภาใช่ไหมทีนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยมันเกินหนึ่งในสาม
ครับ ครับ อืม ครับ
หนึ่งในสองไปเรียบร้อยแล้วแปลว่าเราไม่สามารถหาหนึ่งในสามได้ดังนั้น
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องคุยกับเขาต้องเจรจาเขาทีนี้มันก็อาจจะมีทาบูบางอย่างมีข้อมีเรียกว่า
อืม
กล่องดวงใจบางอย่างที่เขาจะไม่แตะแน่นอน
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ยากที่เราจะโน้มน้าวหรือว่าจะไปเรียกร้องแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรื่องอื่นๆจะทำไม่ได้เลยนะก็เรียบเรียบค่ายไปนะฮะขี่ม้าเลียบค่ายไป
อ้อ ครับ อา ครับครับ คิดเห็นยังไงได้ ได้คุณมงคลมาเป็นประธานวุฒิสภา ผมดู keyword นะ ผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่าผมผมจดมา
ครับ ครับ
แกแสดงวิสัยทัศน์ หก นาทีเนาะ แต่มี keyword ที่สำคัญอยู่
ครับ
ผม ผมรวบรวมมาประมาณสักสาม แกบอกว่าแกเคยเป็นเด็กวัด จนมารับราชการเป็นปลัดอำเภอ
อืม
ไม่ได้ทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
เรียกว่าทำงานด้วยความขยันขันแข็งและเหน็ดเหนื่อยจนมาเป็นถึงทุกวันนี้
ครับ
และท่านก็บอกว่าที่มาลงชิงตำแหน่งประธานวุฒิเนี่ย จะอุทิศชีวิตที่เหลือ รับใช้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับว่าเขาจะประนีประนอมกับคนทุกกลุ่ม
อ่า
keyword ประมาณนี้
ครับก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น โอกาสที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก็คือการประนีประนอมผมคิดว่าก็ต้องเกาะ
ครับ อืม
เกาะร้อยเรียงตรงนี้ไว้ว่า
ครับ อืม
ท่านแสดงวิสัยทัศน์ไว้แล้วนะครับผมก็จะ
ครับ
เขียนว่าอาจจะผมจะปริ้นไว้เลยนะฮะ
ครับ
อะไรที่เดี๋ยวจะถอดเทปแล้วปริ้นไว้เลยว่าท่านเคยเคยพูดกับสภาแห่งนี้ว่าอย่างไรแล้วก็จะอาจจะมีโอกาสในการทวงถามและผมคิดว่าไอ้ข้อเรียกร้องของคนอื่นนะฮะท่านก็น่าจะบรรจุเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นของอาจารย์นันทนาหรือของคุณหมอเปรมศักดิ์ผมคิดว่าเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาน่าจะฟังเพราะว่าเขาเปิดเปิดช่องมาแล้วว่าจะประนีประนอม
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะฮะไม่ได้เป็นว่าเออจะต้องเป็นของเขาเท่านั้น
อ้อ อ้อ แต่ก็น่าสนใจ ครับ ครับ ช่วงท้าย อ่า วิเคราะห์ทางการเมืองหน่อยว่าอำนาจการต่อรองของพรรคการเมืองสีน้ำเงินเนี่ย วันนี้ในสภา ในวุฒิสภาเนี่ยมีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ครับ
เอ่อ ในฐานะเราเขาเป็นอดีตบรรณาธิการนะครับ
ครับ
วิเคราะห์หน่อยว่าอำนาจต่อรองมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้
ครับผมก็คิดว่าถนนทุกสายก็ต้องมุ่งสู่ เส้นทางนั้นนะฮะคือถึงที่สุดแล้วเนี่ยแม้ว่าคุณจะบอกว่าวุฒิสภาเนี่ยเป็นแค่สภากลั่นกรองใช่ไหมฮะแต่ว่าก็ทำให้สะดุดได้นะฮะสะดุดได้เช่นกันดังนั้นกฎหมายหรือว่านโยบายอะไรต่างๆที่ออกมาจากรัฐบาลหรือว่าพรรคการเมืองเนี่ยถ้าหากว่าไม่ไม่ไม่คุยกับทางกลุ่มเนี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ก็อาจจะยากที่จะที่จะให้มันโฟลว์ไปได้ตามตามตามสิ่งที่
ครับ
predict หรือคาดการไว้ผมคิดว่าอย่างในอย่างภาพออกมาที่ไปตีกอล์ฟร่วมกันนะฮะของผู้มากบารมีทางการเมืองและเศรษฐกิจ
อืม ครับอา ครับ
ของสังคมไทยเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นการตอบโจทย์ว่า
อืม
แสดงให้เห็นว่า ก็ต้องคุย
ครับ
ก็ต้องก็ต้องวิ่งเข้าหากันนะครับดังนั้นจะเพิกเฉยหรือนโยบายบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องกัญชา
อ้อ ครับ
เรื่องอะไรเงี้ยถ้าหากจะมาทำแข็งขืนก็คงจะยากในนโยบายอื่นๆ
อืม ครับ
นะฮะที่เขาอาจจะไม่ ไปต่อรองได้ผมคิดว่าเนี้ย ขึ้นหม้อว่าเถอะเออขึ้นหม้อ
เออกัญชานี้ล่าสุดตอนบ่ายโมงเนี่ยเขาส่งข่าวมาแล้วนะ
ครับ
ไม่ดึงกลับไปเป็น สารเสพติด
อย่าอ่า
อ่านะ
ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ที่ที่ดีที่ทางภูมิใจไทยจะได้ดำเนินนโยบายตามสิ่งที่เขาคาดหวัง
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าพรรคนี้ก็จะ
ขึ้นขึ้นหม้อครับขึ้นหม้อขึ้นหม้อครับผม
ขึ้นหม้อ อ่ะครับเดี๋ยวรอดูรอติดตามสำหรับบทบาทหน้าที่ใหม่นะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็ให้กำลังใจในหน้าที่นี้นะครับสวรอดูว่าจะทำอะไรเคยมาคุยในรายการว่า
ครับ ได้ครับ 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 แน่ว่า digital footprint
Digital Footprint
พูดอะไรไว้
เออครับ
จะแต่ตามคุณเก่งก็จะต้องคอยทวงถามติดตามสิ่งที่ผมเคยพูดไว้นะฮะ
ครับ ครับ
นะครับแล้วท่านผู้ชมด้วยครับ
เออ ที่ที่ที่เคยคุยกันไว้ก่อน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 ไปที่เคยคุยกันไว้จะเสนอเขาว่าให้ตรวจสอบกันเองในสวพันธุ์ใหม่อะไรยังเกิดเกิดขึ้นไหมครับ
เออก็ได้ได้จริงๆแล้วคือตัวเราเองเนี่ยตรวจสอบไม่ได้ทีนี้เราก็พยายามเสนอเสนอให้กับบรรดาภาคประชาสังคมหรือคนที่ทำงานติดตามประเด็นเรื่องรัฐธรรมนูญหรืออะไรเงี้ยหรือหรือสวเองหรือคนที่เคยลงสมัคร
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วมีความมุ่งหมายคาดหวังว่าอยากได้สวแบบผมคิดว่าคนเหล่านี้ก็อยากเชิญชวนนะฮะที่ที่ท่านที่ฟังอยู่เนี่ยดูรับชมอยู่เนี่ยก็รวมตัวกัน
ครับ อ่า ครับ
ติดตามเกาะติดนะฮะว่าตรวจสอบ digital footprint หรือส่งเรียกลำเลียงกระสุน
อ่า ครับ
นะฮะว่า ข้อมูลอะไรที่จะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะข้อมูลของผู้ดำรงตำแหน่ง องค์กรอิสระต่างๆหรือว่านโยบายกฎหมายต่างๆที่จะเข้าวุฒิสภาเนี่ยถ้าหากว่ามีมุมมองอะไรหรืออะไรก็ก็มาสะท้อนได้ใน
ครับ อืม ครับ
Facebook Fanpage ของผมหรือว่า Twitter
ครับ
ของผมได้เลยนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ดังนั้นไม่ผมไม่ได้เป็นพระอรหันต์ที่ไหน
ครับ
ผมผิดพลาดได้ดุลพินิจผมผิดพลาดได้แต่ถ้าเกิดการเปิดรับและมุมมองที่แตกต่างหลากหลายของประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ที่เข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เรามีดุลพินิจที่รอบคอบมากขึ้นเช่นเดียวกับวุฒิสภาถ้าหากว่า แน่นอนว่าเสียงส่วนใหญ่มันอาจจะเป็นเสียงของการตัดสินแต่ถ้าหากว่าเปิดรับฟังเสียงส่วนน้อยด้วยนะฮะให้พื้นที่ของเสียงส่วนน้อยด้วยเนี่ยผมคิดว่าวุฒิสภาเนี่ยจะมีดุลพินิจที่การันตีหลักการหรือดุลพินิจว่าจะได้มีมติหรืออะไรต่างๆที่รอบคอบนะครับดุลพินิจที่เป็นธรรมและถูกต้องนะครับมากขึ้นถ้าหากเปิดพื้นที่ของความหลากหลายเหล่านั้น
ครับ อืม ครับรอดูรอติดตามวันนี้ถือว่านับหนึ่งนะครับคุณบัตรครับ นับหนึ่งเนาะ
นับหนึ่งมาหลายครั้งแล้ว
นับวันนี้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการครับครับ
โอเคโอเคแมตช์แรกแมตช์แรกแมตช์แรกนะครับเราต้องดูทั้งทัวร์นาเมนต์นะฮะ
ครับแมตช์แรกแมตช์แรกครับเดี๋ยวรอดูรอติดตาม ใช่ใช่ห้าปีครับห้าปี
หวังว่าจะไปห้าปีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากว่ามีการเสนอเพื่อยกเลิกวุฒิสภาหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบผมคิดว่าผมยินดีที่จะกลับไปทำงานเอ่อเป็นนักข่าวเหมือนเดิม
ครับ อืมอืม คุณเห็นด้วยกับสภาเดียว
ถูกต้องครับผมพูดไปตรงนี้เลยและหลายๆครั้งด้วยนะครับ
โอเคครับ ครับครับขอบพระคุณครับวันนี้ครบถ้วนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณเก่งมากครับสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.